สวัสดีค่ะวันนี้มาถ่ายวิดีโอร้านส้มตำอยู่ข้างๆกันจ้าร้านโจ๊กขายเสร็จแล้วจ้ายังไม่เข้าบ้านก็เลยถ่ายวิดีโอร้านส้มตำมาให้ดูจ้า เขาขายดีมากเลยวันนี้ก็มีออเดอร์เข้า50ถุง สั่งตำไทย แล้วก็ ตำโคราชตำอะไรทุกอย่างของเขาอะ50ถุงเขา ก็เลยถ่ายให้ถ่ายคลิปมาให้ดูจ้าพ่อค้ารีบสับใหญ่เลยจ้า บอกว่าระวังมือนะคะบอกเขา เขารีบสับใหญ่เลยค่ะเขาจะเจอออเดอร์แทบทุกวันนะคะวันละ30-40ถุงอะจ้ะ เริ่มตำแล้วค่ะ เริ่มตำแล้ว ช่วงเที่ยงอะค่ะจะมีคนมารับ แต่ของ ร้านโจ๊กกับข้าวต้มวันนี้ขายหมดก็เหลือต้มเลือดหมูหน่อยนึง ก็จะอยู่ไป จนถึงเที่ยงนะคะ พอขายโจ๊กกับข้าวต้มเสร็จก็ขายต้มเลือดหมูต่อจ้า เพื่อนๆแล้วก็เลยมีเวลามาถ่ายส้มตำให้ดูน่ากินเนาะ อยากกินนะ <laughs> นี่นะคะน่ากินมากเลยค่ะอันนี้ตำปูปลาร้านะคะ สั่งตอนเที่ยง เดี๋ยวก็จะมีคนมารับ ต้องรีบทำ ก็เลยถ่ายมาให้ดูเผื่อใครอยากกินส้มตำ อันนี้ตำไทยนี่แม่เขาตำไทย ต้องรีบทำมีทั้งตำไทยตำปูตำโคราช ตำ รวมมิตรอะไรของเขาเยอะแยะไปหมดเลย เขามาสั่ง เขาก็เลยเนี่ยช่วงนี้กำลังวุ่นวาย เขาบอกอย่าลาม่าเขานะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะแต่สะอาดค่ะเขาบอก ถ่ายให้ดู อยู่ข้างๆร้านโจ๊กนะคะ อันนี้ตำไทยเขานะคะ มีใครอยากส้มตำไหมคะเราเห็นเขาตำเราก็อยากกิน แต่ถ้ากินคนเดียวก็ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ ต้องกินกันได้หลายคนถึงจะอร่อย ตำไทย แต่ชอบกินไอ้ส้มตำปูปลาร้าเขาอร่อย เขาใส่ได้หลายอย่าง มันราคาแพงราคา แพงมาก ตำกันใหญ่เลย มีออเดอร์ เขามีออเดอร์เข้าทุกวันนะคะ ปลาแกะเขาอย่างเงี้ย ทีละ50-60 กล่องเขาก็ขาย ปลาแกะเขาก็ขาย อยู่ในร้านเดียวกันเนี่ย เขาทำอร่อย แต่ร้านโจ๊กอะขายไปหมดแล้วประมาณ 10 โมงค่ะ 10 โมง 9 โมงนี้ก็โจ๊กกับข้าวต้มก็หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขายต้มเลือดหมูต่อถึงเที่ยงเดี๋ยวพนักงานจะมาอีกประมาณเที่ยงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ต้มเลือดหมูต่อ เพราะว่าเราทำต้มเลือดหมูขึ้นมาต่อถึงเที่ยงแต่แรกก็ทำแค่โจ๊กถึง9 โมง 10 โมงวันนี้ ก็เลยอยากมีรายได้เสริมขึ้นมาอีกก็เลยทำต้มเลือดหมูต่อจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆจะเอามาให้ดูกันนะคะอันนี้กินส้มตำไปก่อนปะปะย่าป๊อกป๊อกแม่เขาไม่ค่อยสบายเขาตำไม่ค่อยละเอียดเขามาทำแทนลูกเขาขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจ้า